เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆไมค์ลองเบิ่ง ได้ยินเสียงแตกทอดอยู่บ่จ๊ะ น่ารักมากอะ นี่ ก็ทำท่าผัดหน่อยนะคะ จนกว่าจะให้เสียงหายไป ก็เล่นให้มันม่วนแหน่เนาะจ้า กับลูก สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin ไงเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินขนม เอาใจน้องๆ หนูๆ หรือว่าเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่แบบว่า อาจสิแบบเป็นการกินขนม แล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเป็นครอบครัวเนาะจ้า มันมีชื่อว่าไข่กระทะ นี่ไข่กระทะจ้า แพ็กเกจเป็นแบบนี้เนาะจ้า อันนี้ซองยิบย่อย แต่ถ้าแบบว่าเป็นกล่องอะ นี่กล่อง ในกล่องหนึ่งมี 12 ห่อจ้ะ ได้มาจากแมคโคร นี่ ลูกๆ ติดใจ เพราะว่าอยู่โรงเรียนลูกอะ เพิ่นเอามาขายแล้วแบบ โอ้โห ลูกต้องซื้อมากินอะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งว่าข้างในมันเป็นจั่งใด เดี๋ยว นี่จ้า ไข่กระทะ เฮ็ดคือบ่ <laughs> ไข่กระทะ มีวิธีเฮ็ดนำเด้จ้า ในกล่องแบบบอกแบบขั้นตอนง่ายมาก ไข่กระทะ เพิ่นก็สิซีลอันนี้ไว้เนาะจ้ะ ข้างในเป็นวุ้นเนาะจ้ะ เป็นวุ้นเจลาตินนี่แหละ แบบกินได้ นี่ แกะออกมาก็สิเป็นรูปไข่แบบนี้จ้า และนี่ อันนี้เป็นขนมปอแปะจ้า แบบว่าให้เด็กน้อยเล่นสนุกอะ เอาปอแปะตัดตัวนี้เทใส่นี่ก่อน แล้วก็สิแบบแตกปอแปะปอแปะเหมือนทอดในกระทะอีหลีอะจ้า เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้า เดี๋ยวขอเตรียมขั้นตอนก่อนนะจ้า เพิ่นแพ็กเกจแบบว่าสะอาดสะอ้านอยู่จ้ะ เห็นมีขาย ตอนแรกเห็นมีขายแต่ในโรงเรียนลูกอะ พอดีลูกมัก ถูกใจ ย่างไปเห็นอยู่แมคโคร อ้าว มีขายอะ ซื้อมาฝากลูกแล้วก็มาเฮ็ดคลิปแบบว่า อร่อยบอกต่อ เป็นขนมน่าฮักอะจ้ะ อ้าว อันนี้แกะที่ซีลออกข้างหลังแล้วนะจ๊ะ เป็นซีลแบบไข่ดาวอะ อันนี้มาทำการเตรียมทอด นี่ อันนี้เป็นกระทะเด้อจ้า เป็นกระทะของเด็กน้อย กะเทซองที่เพิ่นให้มาลงไปก่อน อ้าว เป็นซอง แล้วกะเอาไข่ดาวลงเด้อจ้า บัดนี้สิทำการทอดไข่แล้วเด้อ <laughs> น่ารักอะ ขนมเด็กน่ารักอะ เอ้ย เอาใหม่ เดี๋ยว ต้องใช้สองมือช่วย มันค่อนข้างลื่นเนาะจ้ะ อ้าว เราจะทอดไข่แล้วนะเพื่อนๆ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ นี่ก็สิมีเสียงปอแปะจ้ะ ได้ยินหรือเปล่า นี่ เสียงคือแบบว่าน้ำมันแตกอะจ้ะ ทอดไข่ นี่ แล้วก็เขาให้คนเนาะจ้ะ ให้คน ทำท่าคน ทอดไข่ นี่ เป็นกิจกรรมสนุกๆ ในครอบ นี่ เดี๋ยวเอาไว้ใกล้ๆ ไมค์ลองเบิ่ง ได้ยินเสียงแตกทอดอยู่บ่จ๊ะ น่ารักมากอะ นี่ ก็ทำท่าผัดหน่อยนะคะ จนกว่าจะให้เสียงหายไป ก็เล่นให้มันม่วนแหน่เนาะจ้ะ กับลูก นี่ ทอด เดี๋ยวเสียงทอดจะหายไปแล้วนะ ปอแปะข้างล่าง เป็นขนมปอแปะน่ะจ้ะ น่ารัก กระทะน่ารัก มีตะหลิวจ้ะ เป็นทั้งตะหลิวแล้วก็แบบช้อนตักนะคะ อ้าว ทำการกินเลย อ้าว ใครอยากกินคำเล็กๆ ก็แบบ ก็หั่นนะคะ น้องๆ หนูๆ พูดสองภาษาเลย บรรยายสองภาษาเลยนะคะ หั่น อ้าว เดี๋ยวแม่จะกินแล้วนะคะ อื้อหือ หอม มีกลิ่นหอมนำจ้ะ <laughs> ยกกระทะซดเลยเด้อจ้า อร่อยอะ รสชาติแบบว่า หวานๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ แบบ น้องๆ หนูๆ ต้องชอบแน่ๆ เลย คุณพ่อคุณแม่ก็แบบว่าไปซื้อแบบมาเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันเนาะจ้ะ แบบในออนไลน์อาจสิมีจ้ะ เดี๋ยวสิทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนะจ้ะ แบบว่า วิธีการซื้อหรืออิหยังเข้าไปเบิ่งได้ เพราะสมัยนี้ออนไลน์ก็มี บ่ต้องไปตาม บ่ต้องไปย่างหาให้เมื่อย <laughs> เว้าเป็นภาษาอีสาน บ่ต้องไปย่างหาให้เมื่อยจ้า ออนไลน์สะดวกสบาย เอาล่ะจ้า ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินอิหยังอีก ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ บ๊ายบาย